ตำรวจภูธรจังหวัดสตูลค่ะตั้งชุดเฉพาะกิจปกป้องพืชผลการเกษตรตามแผนป้องกันปัญหาการลักลอบลักทรัพย์พืชผลทางการเกษตรนะคะรวมไปถึงเครื่องมือทางการเกษตรที่มีการมอบหมายหน้าที่เพิ่มเติมหลังจากที่ตลอดปีที่ผ่านมาพบการลักลอบขโมยในช่วงที่เกษตรกรกำลังได้รับผลผลิตค่ะ กำลังสายตรวจป้องกันและปราบปรามที่รับมอบหน้าที่เพิ่มเติมในช่วงฤดูผลไม้ของเกษตรกรก็เป็นไปตามแผนป้องกันปัญหาอาชญากรรมการลักทรัพย์พืชผลทางการเกษตรและเครื่องมือทางการเกษตรจังหวัดสตูลนะคะทีมงานก็ได้ลงพื้นที่สวนของนางสาววรรณภาคงเขวตเกษตรกรชาวตำบลวังประจันอำเภอควนโดนที่ตอนนี้ พืชผลกำลังออกผลผลิตหลากหลายชนิด พันตำรวจเอกพสิทธิ์สันติปรัชญารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสตูลเปิดเผยนะคะว่าการนำร่องลงพื้นที่ถือเป็นหนึ่งในแผนป้องกันปัญหาอาชญากรรมการลักทรัพย์ซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจะพบปัญหาการขโมยพืชผลทางการเกษตรอย่างเช่นขโมยทุเรียนลองกองปาล์มน้ำมันแล้วก็ยางพาราตำรวจได้มีการออกแผนในภาพรวมของจังหวัดเกี่ยวกับการโจรกรรมพืชผลทางการเกษตรนอกจากนี้ยังได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อย่างเกษตรอำเภอเนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่มีการปลูกพืชผลทางด้านการเกษตรและผลไม้ตามฤดูกาล นอกจากนี้ก็มีการสืบสวนหาข่าวเฝ้าระวังประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือจากเจ้าของสวนผลไม้ในการช่วยกันดูแลป้องกันรวมทั้งการแจ้งเบาะแสข้อมูลด้านการข่าวกลุ่มต่างๆที่เข้ามาก่อเหตุแอบแฝงเอาเปรียบทั้งผู้บริโภคและเอาเปรียบเกษตรกรค่ะ